ครับผม อันนี้ก็จะเป็นเสียงบักสอยดาวคูอ่างเนาะครับ อันนี้ พี่น้องว่าเป็นจั่งใดครับผม เสียงใหญ่ดีบ่ครับ เป็นกุกเดียวนะครับ
ต้นกระจายลูกบอล ลูกบอล
เออ เอาไปเล่นลูก อย่าอมนะ ครับผม ให้พี่น้องเบิ่งเอาเนาะครับ มื้อนี้บ่ได้ไปต่อนก ก็ให้ฟังเสียงนกกันอยู่บ้านนี่แหละครับ พอดีกำลังเถียงกันกับนกอยู่หลังบ้าน บักคอสีกเนาะครับ นี่ก็เป็นนกต่อนะครับ ครับผม จั่งใดก็ขอฝากติดตามนำเนาะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับผม พอดีแบตยังเหลือน้อยครับผม ครับผม